ครับสวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตลูกไก่นะครับ อัปเดตลูกไก่ ชุดนี้นะครับเป็น แม่มหาอำนาจเสือดำสังเวียนแตกนะครับพ่อชุดนี้ก็คือ เจ้ายิบมันนะครับ สายมหานครนะครับ ยิบมัน เป็นไก่เยียนะครับ ชุดนี้ก็จะออกเยียนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปชมอีกหนึ่งชุดนะครับ มาครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นเยียก้าวหน้ามัดแตงเชอรี่ปีใหม่นินจานะครับ อัปเดตให้อีกรอบนะครับก็จะเป็นเจ้ายิบมันนะครับ สายมหานครนะครับ ชุดนี้จะเป็นไก่เยียนะครับ ผมว่าชุดนี้นะครับจะมีผลงาน อีกหนึ่งชุดนะครับ แต่ชุดมหาอำนาจนะครับ ก็ ลูกชุดแรกนะครับ ให้ลูกดีมากนะครับ เห็นผลงานแล้วนะครับ แล้วก็มาดูแม่นี้นะครับ แม่นี้คู่เกิดเก่งนะครับ คู่เกิดเก่ง แม่นี้นำเข้าจากเสียโอชยันฟาร์มนะครับ เป็นตะวันฉายบวกดำเทพลีลานะครับ ตะวันฉายบวกดำเทพลีลา ชุดนี้ผสมเจ้ายิมมันนะครับ สายมหานครนะครับ ดูใกล้นะครับ วันนี้อากาศหนาวนะครับ เริ่มหนาว2-3 วันนะครับ อากาศเริ่มหนาว มา2-3 วันนะ ลมแรงนะครับ ไม่ได้เอาผ้าขึ้นนะครับ กันลมนะครับ มาดูแม่นี้กันเลย แม่นี้เป็นย้อนสายมูเซอร์ดำนะครับ แม่นี้เป็นมูเซอร์ดำบวกเยียมูเซอร์ดำนะครับ ยิ่งมาเข้ากับเจ้ายิบมันอีกนะครับ เป็น สายมหานครนะครับ ผมว่าออกมาดีนะครับ มาดีเลย ครับแม่นี้ให้ลูกออกเยียนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมอีกหนึ่งชุด แม่นี้เป็นลูกสาวแดงหล่อนะครับ ลูกสาวแดงหล่อกำลังฟักนะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์นะครับ เจ้ายิบมันนะครับ สายมหานครเป็นไก่เยียเยียดำออกเขียวๆหน่อย ส่วนข้างบนเป็นแม่พันธุ์นะครับ ก็คือแม่เยียก้าวหน้านะครับ ไข่แล้วนะครับ เริ่มไข่ แม่ให้ลูกดีนะครับ ให้ลูกดี แล้วก็คู่เกิดเก่งนะครับ ครับส่วนแม่นี้นะครับ เป็นเยียก้าวหน้าปลาเกียวไหวน้อยนะครับ แต่ลูกชุดนี้นะครับ ไม่ใช่ลูกของแม่นี้นะครับ เอาไข่ของแม่ลูกสาวแดงรอมาให้ฟักนะครับ ส่วนลูกแม่นี้เดี๋ยวพาไปชมครับ เดี๋ยวพาไปชมลูกแม่นี้นะ นี่ครับลูกของเขานะครับ ลูกแม่เมื่อกี้นะครับ พอดีมัน ฟักออกมานะครับ ฟักออกมาแล้วก็แม่นั้นก็ไม่ยอมขึ้นฟักไข่พอดีนะครับ ชุดนี้ฟักปั๊บ ผมก็ออกมาขึ้นกรงอนุบาลนะครับ แล้วก็กกไฟแล้วก็ไข่ ของแม่แดงรอ ให้ฟัก ต่อเลยนะครับ ครับลูกแม่เมื่อกี้นะครับ เป็น เยียก้าวหน้าปลาเกียวไว้น้อยนะครับ ส่วนพ่อจะเป็นเจ้ายิบมันนะครับ สายมหานครนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอเค โอเค แม่นี้เป็นแม่เพชรไพลินนะครับ แม่เพชรไพลิน ผสมยิบมันนะครับ ลูกชุดนี้นะครับ ลูกค้าส่งคลิปมาให้ดูนะครับ โอ้โห ลูกชุดแรกนะครับ เก่งมากนะครับ เก่งมาก ผมถามแบ่งแล้วก็ไม่ยอมแบ่งเลยนะครับ ชุดนี้เป็นไทเกอร์นะครับ ไทเกอร์ มัดแตงบวกไทเกอร์ แล้วก็มาเข้ากับยิบมันนะครับ พวกนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ ลูกยิบมันนะครับ อยากได้ตัวเมียไปทำสายนะครับ เป็นสายล้านทั้งนั้นเลยนะครับ สายล้านทั้งนั้นเลย นะ ผมก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ตัวเมียนะครับ ไว้ผสม อีกพ่อพันธุ์ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้รอส่งนะครับ ตัวนี้ก็รอส่ง มาดู ชุดนี้แม่จะเป็นเยียก้าวหน้าไว้น้อย VIP แม่นี้เป็นเท่าประทัดแตกนะครับ กำลังฟักนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ